ตาได้ไปเที่ยว
อยู่ดีมีแฮงความเจ็บแม่นบ่ได้ความไข้แม่นบ่มีตัวเนาะ
โอ้ย
เอาสัน
อัน
บ่ให้อยู่เย็นเป็นสุขซะเนาะ
เงื่อนสันที่ละครับผม
อันปวดหัวเข่าหัวขาเด้อ มียาหยังก็มาให้โยมแม่แหน่เด้อ
โอ้นั่นล่ะมันเจ็บแข้งเฒ่าสะแลแก่สะลาเนื้อเหี่ยวหนังย่านซั่นเด้
น้อย
โอ้ธรรมดาธรรมดาพิจารณาเอาโลดธรรมดาคิดให้มันเป็นเรื่องปกติไปแต่ข่อยผู้หนุ่มผู้น้อยข่อยก็ยังเจ็บเป็นเด้เนาะ
หายาหยังล่ะเฮ้อพ่อโยมสิได้เซาขานี่
สิไปหายาหยังคุณเด้ซุมื้อได้ยินว่าไปหาหมอเสียงพุ่นเนาะ
ยาว่าอีกแล้วเนาะอย่าว่าไปหมอเสงของ
มันบ่เดี๋ยวมันก็เซามันเป็นได้มันก็เซาได้ซั่นตัวเนาะเป็นบ่เซาสิเป็นเฮ็ดหยังแม่เนาะมันเป็นได้มันก็ต้องเซาได้คิดแนวนี้ซั่นตัวเนาะขนาดไทเฮาเป็นแผลได้มันก็ยังเซาแผลได้เนาะเป็นป่วยได้ก็เซาได้คันเป็นป่วยบ่เซาก็นอนท่าซั่นตัวเนาะนอนท่ามื้อเมื่อบ้านเก่าซั่นตัวเนาะแม่นบ่แม่ออกเนาะเป็นได้เซาบ่ได้ก็นอนท่าเมื่อบ้านเก่าซั่นตัวเนาะหันแล้วมันเป็นแนวนั้นล่ะเฮ็ดเอาพิจารณาเอา
ทั้งสองข้าง